สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน JSFence เรานะครับก็จะมาทำการรีวิวมือจับรั้วไฟฟ้าแบบอเนกประสงค์ของ Speedrite นะครับก็ตัวนี้นำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์เลยนะครับ มือจับรั้วไฟฟ้าตัวนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับก็คือเราใช้ เชื่อมกับเชือกรั้วไฟฟ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวปลายมันเองเป็นตะขอนะครับสามารถคล้องกับลวดนี้ได้เลยมีความแข็งแรงมากลมพัดอะไรต่างๆก็จะไม่ปลิวเลยนะครับมีลักษณะของตะขอที่มั่นคงแข็งแรงมาก เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันนะครับว่าตัววัสดุเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ วัสดุนะครับทำจากพลาสติกอย่างดีเลยนะครับด้ามจับขนาดใหญ่เลยนะครับจับถนัดมือมากนะครับมีความเป็นฉนวนที่ดีมากนะครับไฟไม่รั่ว ผ่านตัวเราแน่นอนนะครับ กรงแกนกลางนะครับก็จะมีโลหะเชื่อมต่อจากจุดที่เราคล้องเชือกรั้วไฟฟ้านะครับไปยังตะขอทำให้สามารถ จำไฟได้เลยนะครับไฟก็จะวิ่งผ่านโลหะตัวนี้นะครับผ่านแกนกลางนี้มาแล้วก็มาออกไปยังเชือกรั้วไฟฟ้าทำให้เชือกรั้วไฟฟ้าของเรามีไฟได้นะครับ นะครับก็จะสะดวกมากนะครับชื่อก็บอกนะครับว่าเป็นแบบอเนกประสงค์นะครับทำให้มือจับรั้วไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับสามารถใช้ร่วมกับ เชือกรั้วไฟฟ้าก็ได้เทปรั้วไฟฟ้าก็ได้หรือแม้กระทั่งเชือกแบบ bungee cord ก็ได้นะครับนี่ครับมันจะมีช่องให้ใส่หมดเลยนะครับใช้เชือกแบบ bungee cord ก็ใส่ช่องนี้หรือใช้กับเทปรั้วไฟฟ้าใช้ช่องนี้ครับ ก็มีความอเนกประสงค์มากแข็งแรงมากครับ